ซื้อกล้วยหอมตอนดิบคุณต้องระวังอะไรหนึ่งเลยคือช้ำ คุณเห็นเขียวๆแบบนี้ยิ่งเป็นตัวอันตรายสุดๆเลย เพราะคุณจะรู้ไหมว่าเขาจะขนส่งมากี่หน หยิบจับหยิบขึ้นหยิบลงหนักเบาแค่ไหนคุณมีโอกาสจะรู้ไหม คุณไม่มีโอกาสจะรู้เลย เพราะฉะนั้นคุณจะรู้อีกทีก็คือตอนที่กล้วยเนี่ยมันเริ่มสุกแล้วนั่นแหละจะเห็นอาการช้ำได้อย่างชัดเจนเลย คุณเห็นเขียวๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่ช้ำนะ เพียงแต่คุณไม่เห็นรอยช้ำแค่นั้นเอง มันจะดิบมันจะสุกมันมีโอกาสช้ำได้ทั้งนั้น เพราะกล้วยหอมมันเป็นกล้วยที่เปลือกบาง และสองกล้วยหอมเป็นกล้วยที่ค่อนข้างจะสุกยาก ใช้เวลานานกว่ามันจะสุก เพราะฉะนั้นกล้วยหอมต้องอาศัยการบ่ม เพราะถ้าไม่บ่มกล้วยหอมกว่าที่มันจะสุกเนี่ยนะคะ งวงเนี่ยอันนี้เขาเรียกงวงกล้วยนะ งวงกล้วยเนี่ยมันจะเหี่ยวมันจะเน่า แล้วมันก็มีผลกระทบต่อลูกของมันด้วยนะคะ กล้วยของคุณมันก็จะเสียหายมันก็จะเน่าเสียตามไปด้วย ถ้ามันยังไม่สุก แต่ถ้ากล้วยหอมถูกบ่มเนี่ยมันก็จะสุกได้ทั่วถึง แล้วคุณก็จะได้รับรสชาติความหวานกลมกล่อมของกล้วยนั้นเนี่ยอย่างเต็มที่จริงๆ แล้วจะทำยังไงล่ะคะปัญหาสองข้อนี้ กล้วยมันเปลือกบาง คุณไม่มีโอกาสรู้เลยว่าเจ้าของเขาจะหยิบจับมาหนักเบาแค่ไหน คุณก็ไม่รู้ว่ากล้วยเนี่ยที่ได้มาเนี่ยมันบ่มมาหรือยัง เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะยืนยันว่าคุณได้ของที่ดีมาจริงๆ ยุคนี้นะ คุณไม่ได้ซื้อแค่ของนะ แต่ก่อนที่คุณจะซื้อของคุณต้องซื้อคนก่อน คุณต้องมั่นใจจริงๆ ว่าคนที่คุณซื้อมาเนี่ยเขาไม่โกหกไม่หลอกลวง เขายืนยัน เขาออกมาให้ความรู้ เขาแสดงความจริงใจเอาหน้าเนี่ยออกมาให้คุณเป็นตัวรับประกันตัวยืนยันในของของเขา คุณจำไว้นะ คนมีคุณภาพยังไงของก็ย่อมมีคุณภาพตามมาแน่นอน เพราะฉะนั้นสองปัญหานี้จะหมดไปถ้าคุณได้ซื้อกับคนที่คุณเชื่อใจมั่นใจ แล้วเขากล้ายืนยันรับประกัน โดยการเอาหน้าเนี่ยออกมายืนยันรับประกันคุณอย่างให้คุณทำให้คุณได้มั่นใจ เพื่อที่คุณจะได้เลือกซื้อกล้วยที่มีมันดีและมีคุณภาพจริงๆ อย่างที่คุณต้องการ เกษตรมนตรีที่ปรึกษาเรื่องที่ดินให้คุณค่ะ
Loving you too much, so much, very much right now. ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so สังกระต่าย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes.